อ่ะคุณโบเป็นไงบ้างวันนี้
อ่ะ
แฟนให้กำลังใจ
แฟนคลับใช่ค่ะแฟนคลับมาให้กำลังใจ
แฟนเราอะค่ะที่ชื่ออเล็กธีรเดชอะค่ะเมื่อกี้
แฟนจริงด้วยค่ะเป็นตัวจริงด้วยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะอยู่ตรงนู้น
เขาเอาอะไรมาให้
เออ
ยังไม่มี
เอาเขาไม่ได้ดอกไม้ดอกเมยอะไรมาให้หรอ
อ๋อเขาไม่บอกอุ๊ยต้องทำเป็นไม่รู้หรือเปล่านะ
อ๋อเซอร์ไพรส์
ลบลบลบ
<laughs> อะไรเป็นไร
ลบลบออกเดี๋ยวเขาไม่เซอร์ไพรส์ไม่เนียน
อ๋ออ๋อ อ๋อเขายังไม่ได้ให้ใช่ไหมแต่เจอกันแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมเห็นแล้ว
ยัง เจอกันแล้วค่ะแต่เจอตอนที่ดอกไม้ยังไม่มาส่งเอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ
ไม่รู้จะเล่าได้หมดเลยอ่ะ
เอออ่ะจริงๆก็คือมาให้แสดงความยินดีเป็นไงคะมีกำลังใจขึ้นไหมคะสำหรับนักแสดง
มีกำลังใจมากๆค่ะวันนี้ไม่ได้มาแค่ คุณแฟนสุดที่รักแต่ว่าเอ้ยเซล มาทั้งทีมงานกองคุณพี่เจ้าขาค่ะ
เออ
ปัญหาไม่ใช่ก็มากันหมด ทีมเพื่อนจากทางช่อง7ก็มา
อ๋อ
แล้วก็ผู้บริหารทางช่องคือมาทุกอย่างเลยแบบโอ้
คือรวมการเฉพาะกิจนะวันเนี้ย
จริงเป็นวันที่รวมตัวกันอย่างไม่ได้นัดหมาย
อ่ามาครับบูชากันเลย
เออ เหมือนงานแฟนมีตไปในตัวหรือเปล่าคะ
เออ
ก็จริงๆวันพรุ่งวันที่1จะมีแฟนมีตอีกทีหนึ่งค่ะที่แบบกับแฟนคลับด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งที่จะถึงนี้หรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นงานเป็นจัดเป็นอะไรยังไงครับโบเป็น meeting เฉยๆหรือไง
ก็เดี๋ยวจะมีดูภาพยนตร์พร้อมกันแล้วก็มี
อ่า
lucky draw ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกำไลของอนง
อ๋อ
ใช่สั่งทำมาให้ทุกคนเลย
ดูเรื่องอะไรคะวันนั้น
ดูเรื่องแฟนฉันค่ะ
เออ <laughs> ดูอนงสิเออ
อนง
เป็นงานประจำปีเป็นงานประจำปีที่เราตั้งใจจัดอยู่แล้วหรือว่าเป็นเฉพาะกิจ
ก็คือเหมาลง
เฉพาะกิจค่ะเดี๋ยวจะมี
อ๋อ
อ๋อ
จริงจังอีกทีนึงเป็นการดูในโรงภาพยนตร์ด้วยค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีกี่คนก็คืออบอุ่นธรรมดาธรรมดาเล็กๆพออะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วอเล็กเขามีแบบเกริ่นๆกับเราไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเหมาลงสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยังไม่ได้ยินคำนี้นะคะ
<laughs> อยากได้ยินไหม
ก็ได้ยินไหมนะทางนู้นได้ยินไหมนะ ไม่คาดหวังไม่คาดหวังแค่เขามาดูแล้วก็บอกต่อก็โอเคแล้ว
เออ เออแต่งานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่โบได้งานจากการสัมภาษณ์
จริงเหรอ
ก็เมื่อกี้พี่เอสเขาบอกไงว่าเห็นเราจากคลิป
GPS บอกไง
อ๋อใช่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 คือเขาบอกว่าเห็นว่าเราพูดไปเรื่อย
สัมภาษณ์ เออ เออ
แล้วบอกก็มานั่งคิดว่า อนงมันพูดไปเรื่อยเหรอวะ
เออ
อ๋อแต่ก็ก็อนงจริงๆก็มีการพูดไปเรื่อยบ้างแบบ
เออ
โจ ทำอะไรอยู่จ๊ะอะไรเงี้ยเป็นแบบ
เออ
กินน้ำลงน้ำลายอะไรเงี้ย
เออ
มันจะทำให้การสัมภาษณ์ในครั้งต่อไปคุณจะต้องแบบว่าหาอะไรใหม่ๆมาแบบว่าโบบะหรือเปล่า
แล้วคิด อืม
เอาจริงๆทุกวันนี้ไม่เคยหาเลย
อืม
เออ
พวกเธอหาอะไรให้จะพูดก็ไม่รู้
เป็นตัวเอง แต่ว่า
ซ้ำก็โห
ได้งานใหญ่ๆหลายครั้งแล้วนะเคยคิดไหมว่าจะ
เออ
ใช่
ตอบแทนอะไรพี่ๆบ้าง
พวกพี่อยากได้
<laughs>
เออ
อะไรอ่ะ
เออ
อยากเป็นโบเมลดาหนึ่งวันได้ปะล่ะ
ได้ไหมล่ะ
มันจะเดินเหมือนเดิมไหมล่ะ
เออ
ถ้าพี่เอาร่างหนูไปหนูจะเดินยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ก็ไม่รู้อาจจะพาไปเดินที่ไกลๆหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวร่างมันยม
เออ ใช่เดี๋ยวแบบโซมสิวขึ้นอะไรอย่างงี้เปล่า
เออ เออเออ
มาเซอร์ไพรส์เป็นทุกครั้งเวลาเราได้งานจากการสัมภาษณ์
จริงๆอ่ะดีใจค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากพวกพี่ถ้าพวกพี่ไม่คอยสนับสนุนแล้วก็ไม่คอยหัวเราะกับหนู
อืม ค่ะ เออ
หนูก็
ทำไม
คง
เอาจะสู้มะ
ไม่มีงานยังทุก วันนี้
เออ
จริงๆจริงๆโบหนักใจไหมเพราะเวลาสัมภาษณ์แล้วมันจะเป็นมีม
แฟนๆก็ค่อนข้าง เออ
เออ
หนูว่าไม่หนักใจแต่ว่า หนูว่าเป็นห่วงพวกพี่ที่ต้องคอยมารับมือกับหนูทุกวันแล้วก็ต้องมารอว่าจะห้ามดีไหมแต่สุดท้ายไม่มีใครห้ามเลย
ว่า เออ เออ แล้วก็ไปด้วยกัน
พากันไป
เออ
เฮ้ยจริงๆพี่เล็กมีห้ามบ้างไหมเวลาเราไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยค่ะพากันไป
อืม
ตลอดเวลาพาไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีใครหยุด
ซึ่งในชีวิตประจำวันเธอก็เป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออ
จริงๆโบเป็นคนเรียบร้อย
ไม่น่าพูดเอง
พี่ไม่เชื่อเหรอคะ
ไม่มีใครเชื่อค่ะ
ไว้
สะเทือนใจ
ฟังตะเตือน
เมลดาเธอกลัวมันจะขัดกับลุคนางเอกของเธอไหมเวลาเธอโบ๊ะบะใดๆอย่างเงี้ย
เออ
มันทันเหรอคะ หนูว่ามันไม่ทันแล้วมันมาไกลเกินกว่าจะรั้งเอาไว้แล้วค่ะพี่
อืม
อืม
กลัวว่าหลังๆมันจะกลายเป็น character ตลกไปเลยไหมเราจะติดสวยไม่ได้แล้วนะโบ
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตลกตลอดเวลาเราเป็นคนแบบ
เออ
เห็นไหมพอเราซีเรียสทุกคนจริงจังมาก
เออตั้งใจฟังไงตั้งใจฟังเราตั้งใจฟัง
อย่างนี้เลย เราก็อยากจะซีเรียสแต่ชีวิตมันเครียดเกินไปก็เลยเป็นตลกดีกว่า
อืม หรือว่าขายสวยมันไม่เหนื่อยพอต้องขายขำด้วย
เออ
จริงๆเราไม่ได้อยากตลก หนูไม่ได้อยากเป็นคนตลก
อืม
อืม
แต่
แต่ตลกมันติดแล้วเหรอ
ใช่ตลกมันดูเป็นมันมา
เออ
เออ
ใกล้เราเองอะไรเงี้ยมัน
เออ
เนาะ
อืม
หนูอยากเป็นนางเอกสวยๆแต่
มันก็ได้แค่อยากอะเนาะ
มันใช่มันมาคู่กันแล้วอ่ะเราก็เลยต้องทำออกมาให้ดีที่สุดอ่ะ
อืม เออ
หรือมันเบื่อแล้วเพราะสวยมาสวยมาตลอดชีวิตแล้วอยากตลกบ้าง
ใช่ใช่ใช่แต่ความสวยก็เยอะอยู่
อืม
ก็เลยแบบเอาตลกมากบหน่อยก็แล้วกัน
เออ
เคย
จริงๆ
เออ
คิดไหมว่าความสุขเคย
พี่เล็กก็ชอบพี่เล็กก็ชอบแบบสวยหรือชอบแบบตลก
เออ
ง่ายๆเลย
ค่ะ
เขาชอบฉัน
ชอบทุกอย่างที่เป็นเรา
ถูกต้อง
ถ้าเขาชอบเธอแล้วทำไมทุกวันนี้เธอต้องยังต้องหึงเขาอยู่
เออ
มันเป็น
คอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์เราไม่ใช่คนขี้หึง
ก่อนหน้านี้หึงอาหารแล้วล่าสุดเราไปหึงอะไรเขาถึงต้องฟาดเฟิร์นลงไม้ลงมือ
ถึงอาหารอีก
เรียกเขามาสัมภาษณ์ไหม
เขาลงมาไหม
จริงๆ
ได้
ล่ะ
แล้วอ่ะ
ไหมล่ะ เออ
คำตอบคำถามเนี้ยควรจะให้เขาตอบว่า
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ทำไม ถึงต้องโดนเขาตบหัวถึงโดนเราตบหัว
เออ
เขาต้องเป็นคนตอบ
เพราะว่า
เพราะเขาเป็นคนคิดคอนเทนต์
อ่ะอันนั้นเป็นคอนเทนต์เหรอ อ๋อเหรอไม่ได้ตบจริงเหรอ
อ๋อแต่ตบจริง
ไม่ใช่แต่มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์จริงไม่ใช่เหตุการณ์จริง
มันก็ไม่ได้แบบอะไรนะแต่คือทุกครั้งที่เขาจะ กินข้าวเนี่ย
เออ
เขาต้องชมอาหารก่อนแบบ
อ่า
สวยจังแล้วก็แบบสวยจัง มองหน้าเรา
เออ
ว่าเราจะมี react อะไรไหมเขาก็รอคอย
เขาอยากให้เราหึงแสดงความหึงใดๆหรือเปล่าคุณโบ
อ๋อมาส่ง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจังหวะหึงเราคงเป็นคนน่ารักมากๆ เขาก็เลยอยากให้เราหึงบ่อย
เออ
เราก็เลยแสดงให้เขาดู หลายเตี้ยไหมหลายเทคไหมกว่าจะได้เสียงดังขนาดนี้
ๆสอง take ค่ะ take แรก
อืม
อืม
อ่ะเขาบอกว่าตีเบาๆอ๋อเขาบอกให้ตีเหมือนแบบตีหัวเลยแบบตบหัวแล้วก็แบบเหมือนเจิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
โบก็แบบตบไปแต่เขาบอกว่าเบาเพราะเราแค่แบบอย่างเงี้ยสะกิดเขาบอกพี่อยากได้แบบเสียงดังแป๊ะเลยอะให้แบบเข้ากล้องเลยบอกพี่เอาจริงเหรอ
ปึ้ง อืม เออ คือใจเราก็ไม่อยากทำอะแฟนเราไม่อยากให้เขาเจ็บ
มือเราเจ็บมือแม่เราเจ็บ
ไม่อยากทำเรา
เออ
พลิกแหวนนะ
เออ
ตรงที่มีหัว
รู้ใช่เรา ไม่เราก็รู้สึกแหละว่าเขาว่าเป็นพี่
เออเออเออ
เราอะไรเงี้ย เราก็แบบอ่ะเขาก็สั่งเรามาเราก็เลยต้องทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยเราก็เกรงใจ
ต้องทำ วันนั้นได้ข่าวว่าหลังจากถ่ายคลิปนั้นไปคือโบหันไปร้องไห้เลยเพราะว่ารับไม่ได้กับการที่แบบแฟนแล้วเจ็บ
ใช่ใช่แบบหันไปร้องไห้แบบ อืมอย่างงี้
เออ
แล้วเขาช่วยซับน้ำตาไหมคะพอหันไปร้องไห้
เขาก็
โอ้
เขาว่ามันไม่เริ่มไปไกลแล้ว <laughs> เรื่องราวเริ่มเป็นแต่งนิทานแล้ว
โอ้เชื่อ โบเสร็จแล้วไม่เสร็จแล้วไปไหนตอบอ่ะ
อ่ะ
วันนี้อะคะ
เออฝากแกะเทปหน่อยพี่เหนื่อยมากเลยเนี่ย
เออ เออ
พี่หาพอยต์ข่าวไม่เจอ
<laughs>
ประเด็นอะไรวะวันนี้
แล้วเนี่ย
เธอจังหวะที่ง้างมือนี่ใส่สุดแรงใส่สุดแรงมือปะ
เออ อ่ะยังไม่จบอ่ะ
พี่หาพอยต์ข่าวไม่
เออ
เอออ่ะอ่ะ
เจอแล้วเนี่ย
มันก็
มีอะไร
ไม่แรงแต่พี่เล็กบอกว่า
ไม่แรง
หัวผู้ชายอะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบ
เออ
ถ้าตบตรงเนี้ยมันจะดังบล็อก
บล็อกเออ
เขาบอกว่าถ้าตบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตบแล้วดังบล็อกเลยแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยบล็อกอย่างเงี้ยบล็อกโบก็เลยอ๋อตรงนี้อ๋อโอเคมันก็เลย
เออ
บล็อกตามภาพที่เห็น
เออก็เลยได้เป็นนั้นไป
ใช่แต่คนก็แบบมาเขาก็บอกที่พี่ที่แม่สั่งบอกมีดราม่าแบบคนไม่พอใจที่แบบทำอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ เออ
ว่าแบบเหมือนไม่รู้กาลเทศะอะไรเงี้ยแต่ก็มานั่งคิดว่าคนเป็นแฟนกันมันต้องมีคำว่ากาลเทศะอยู่
อ่า เออ
ใช่ไหม
เออ
มันก็มีประมาณนึงแต่ถ้าเขาสั่งเราอะ
ถ้าเราไม่ทำ
ถ้าเราไม่ทำเขาก็งอนเรานะ
เออ เออ
ถ้างั้นไปสัมมาเล็กนะคะ
เอออายืนยันตรงนี้ว่ามันไม่ได้เป็น
ไปถามเขา
ไม่ใช่คอนเทนต์
เหตุการณ์จริงเป็นคอนเทนต์เล่นๆกั่น
ใช จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้อยากให้พี่เล็กตัดคลิปเบื้องหลังด้วยเขาหัวเราะสะใจ
อ๋อ
ชอบ
ผู้เสียหายไปเลย
เนี่ยเห็นไหมหนูเป็นผู้ถูกกระทำ
เออร้องอีกร้องอีกไปอีกอึ๊บสะอึกฮึบ